วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาห้านาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร อำเภอเมืองกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร ในการนี้ทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ของวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร ที่ได้น้อมนำหลักการดำเนินงานโครงการ To be Number One มาใช้เป็นแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดภายในวิทยาลัยสำหรับศูนย์เพื่อนใจ To be Number One มีหลักในการทำงานแบบเพื่อนช่วยเพื่อน พี่ช่วยน้อง อยู่กันแบบครอบครัว กิจกรรมในศูนย์มีให้บริการคำปรึกษาปัญหาต่างๆ มีกิจกรรมพัฒนา อี คิว และกิจกรรมสร้างสุข เช่นการเต้น การเล่นเกมฝึกสมอง และศิลปะประดิษฐ์ จากนั้นทรงติดตามการดำเนินงานโครงการ To be Number One ของจังหวัดกำแพงเพชรที่ได้ดำเนินโครงการมาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เด็กและเยาวชนเกิดค่านิยมที่ถูกต้องเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดมีภูมิคุ้มกันทางจิตใจ เป็นเยาวชนรุ่นใหม่ที่มีความเชื่อมั่น มีความภาคภูมิใจในตนเอง โอกาสนี้พระราชทานกำลังใจแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้น จากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนกำแพงเพชร ซึ่งเคยติดยาและปัจจุบันมีความมุ่งมั่นที่จะเลิกเสพ และพระราชทานแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหาต่างๆ แก่สมาชิก To be Number One จากสถานศึกษาต่างๆ ในจังหวัดกำแพงเพชร ที่ไปเฝ้าและขอพระราชทานคำแนะนำทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวม จังหวัดกำแพงเพชร เป็นจังหวัด To be Number One ที่ดำเนินงานมาเป็นระยะเวลา ยี่สิบเอ็ด ปี รักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเพชรปีที่หนึ่ง มีบุคลากรผู้ปฏิบัติงานโครงการ To be Number One ดีเด่นจำนวน เก้า คน มีเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol ระดับประเทศจำนวน สาม รุ่น และ To be Number One Teen Dancer ระดับประเทศจำนวน หนึ่ง ทีม จากนั้นทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One ร่วมกับ To be Number One Idol